จ่าครับ ผมจะจ่ายเงินให้20 รูปีทุกวันจ่าช่วยตามหาน้องสาวผมได้ไหม ตอนนี้เธออยู่ที่สุสานใกล้ๆทางรถไฟ ผมได้ยินเสียงรถไฟผ่านสุสานนั้น เธอจะต้องอยู่ในสุสานใกล้ๆทางรถไฟ จริงๆนะครับ ผมได้ยินเสียงรถไฟ
จ้างฉัน20 รูปีให้ตามหาน้องสาวเหรอทำไมแกไม่ไปตามหาน้องสาวแกไปไกลๆเลย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
ฮะ
กลับมานี่ก่อน แล้ว แกรู้ไหมว่าสุสานนั้นอยู่ที่ไหน ในมุมไบมีสุสานเป็นร้อยๆรู้ไหมสุสานไหนฮะ
จ่าครับเขาเห็นสุสานนั้นในฝันของเขาแต่ว่า เขาไม่ได้โกหกนะเขาไม่เคยโกหกใครจ่าช่วยเราด้วยเถอะ จ่าได้โปรดช่วยเราหาน้องสาวเขาด้วยนะครับผมขอร้องละจ่าช่วยเราด้วยนะ
ช่วยผมด้วยครับ รากู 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 ชินกี้ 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 พระผู้เป็นเจ้าช่วยตามหาน้องสาวผมด้วยเถอะ ชินกี้ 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 ชินกี้อ๋ออ๋อช่วยด้วย ช่วยด้วย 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 ช่วยด้วย
เอาเฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
รากู
ช่วยด้วย
รากู รากู
ช่วยด้วย
นี่รากูฉันมาแล้วฉันมาแล้วนี่รากูมาขึ้นมา ทำอะไรแกลงไปในถังขยะทำไม
มีคนดึงผมลงไปในนั้นครับจ่าจริงๆนะครับมีคนดึงผมลงไปในนั้นจริงๆ
อย่ามาล้อฉันเล่นแบบนี้นะ ใครมันจะบ้าดึงแกลงไปในถังขยะเลิกโกหกได้แล้วนี่แกฝันหรือไงฮะ
จ่าครับผมขอสาบานด้วยชีวิตแม่ผมเลยนะตอนนี้ผมเชื่อแล้วว่าเป็นแม่มดตัวเดียวกัน กับที่เป็นผู้หญิงเงาดำที่ชอบฆ่าคนแม่มดลักพาตัวชินกีไป
พอแล้วไม่ต้องพูด แกมากับฉันมา วิ เร็วเข้า ขึ้นมอเตอร์ไซค์ ขึ้นมาสิเร็ว ขึ้นรถ
รากูมาช่วยกันเร็ว รากูรากู
ฮะ เอ้ย ฮะ
มารากู นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ยฮะ
รากู
นายไปไหนมา นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ นายร้องไห้ทำไมอะเป็นอะไร
แม่มดเงาดำดึงผมลงไปในถังขยะแม่มดเงาดำไม่ยอมให้ผมเจอกับชินกีแม่มดตามนายถึงนี่เลยเหรอ ถ้าเรานอนหลับแล้วมันจะฆ่าเราอะ ใช่ไหมถ้าเรานอนหลับเมื่อไหร่มันจะฆ่าเราอะ
ไม่ คืนนี้เราจะไม่นอน เรามาลองดูกันว่า แม่มดตัวนั้นจะทำอะไรเราได้
ครับพี่
ตั้งสติไว้ ขอสักตื่นแล้วกันนะ
ชินกี้ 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 พี่ไกรราชปักยามันลูตื่นเร็วพี่ไกรราชตื่นสิตื่นเร็ว
มีอะไรเหรอ
แม่มดอยู่ตรงนั้น
อยู่ไหนอะ
อยู่นั่นแม่มดอยู่นั่น
มันอยู่ไหน
อยู่นั่นไงนั่นไงมันอยู่นั่น
มันอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
ตรงนั้นไงตรงนั้นมองไปตรงนั้นดีๆสิ มันยืนอยู่ตรงนั้นไง
ไหนอะ
มันกำลังจะมาฆ่าเรา
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
แม่มดมันจะฆ่า
ไม่มีแม่มดสักตัว
นั่นไง แม่มดอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนเราไม่เห็นมีอะ
นั่นน่ะ
เสียงอะไรอะ
อะไร
อะไรรากู ฮะรากู
รากู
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 นี่เสียงมาจากทางนั้นอะไปเร็วไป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 
ชินกี้
ฮะ
ชินกี้ ชินกี้
อะไรกันเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นอะแล้วเสียงรากูมาจากไหนอะ ปักยะมาลูนายไปหาทางนั้นนะส่วนฉันจะไปทางนี้โอเคนะเดี๋ยวมาเจอกันรีบไปเร็วไป
รากู รากู รากู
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 รากูนายอยู่ไหนอะ
รากู
รากู รากู
รากู รากู
รากู รากูอยู่ไหนอะ
เจอหรือเปล่า
ไม่เจอเลย
โถ่เอ้ยงงไปหมดแล้วเขาหายตัวไปได้ยังไงนะ ลองดูที่นั่นไปดูอีกทีไป
พี่ไกรราชรากูนอนอยู่นั่นน่ะ
รากู
รากู
ไปเร็ว ฮะ เยอะ มองมาทางนี้แล้ว
วิญญาณเจ้า
จงสู่สุคติ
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 วิญญาณเจ้า
จงสู่สุคติ รากูไป
รากู
รากู รากู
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 รากูรากูนายตื่นมาเร็วเข้าเร็วปากยานายช่วยไปหาน้ำมานะไปเร็วไปเอาน้ำมาเร็ว ฮะ รากูตื่นเร็วตื่นเร็วเข้ารากู เร็วตื่นเร็ว เร็วรีบหามเข้าไปดีกว่าเร็วเข้าไปพวกเราช่วยกันมา ทุกวันนี้ผมยังจำเหตุการณ์เลวร้ายน่ากลัวในวันนั้นได้ไม่มีวันลืม ผมหวาดกลัวจนสั่นไปทั้งตัว ตอนนั้นผมอายุแค่14เท่านั้น พวกเราต้องเผชิญกับความลำบากมากมายทุกรูปแบบ เราเคยถูกพวกตำรวจกลั่นแกล้ง และยังโดนนักเลงที่ชื่อว่าบันตี้คอยข่มขู่พวกเรา แต่มันยังไม่น่ากลัวเท่ากับตอนที่พวกเราเจอผีพวกนี้มันน่ากลัวมาก นั่นเป็นครั้งแรกที่เรารู้ว่าความกลัวเป็นยังไง มันสยองมาก แต่เรายังโชคดีที่พระเจ้าช่วยเราไว้วันนั้น หลังจากนั้นเราก็ไปหากับจ่าตำรวจคนนั้น และเรา ก็เล่าทุกอย่างให้กับจ่าตำรวจฟัง เขาอดทนฟังในสิ่งที่เราได้เจอมา และพาเราไปหากับ ดักกรูครับ
ดักกรูเป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะและทำความสะอาดเมือง ส่วนใหญ่เขาจะทำงานในกะกลางคืน พวกหนูสกปรกมักจะอาศัยอยู่ในสลัม ดักกรูคุ้นเคยกับความสกปรกตามแหล่งเสื่อมโทรมในสลัม ทุกซอกทุกมุมของสลัมในเมืองมุมไบ ดักกรูไม่เคยรังเกียจและรับมือกับความเสื่อมโทรมนั้นได้เป็นอย่างดี รากู เธอเริ่มฝันตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่วันที่ชินกีหายตัวไปครับ
รากูฉันหมายถึงกี่วัน หายไปกี่วันเธอถึงเริ่มฝัน
15 วัน หายตัวไปแล้ว15 วัน
15 วันงั้นเหรอ วันนั้นเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงสินะ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
โอ้ มันเท่ากับ10 ปีก่อนเธอจะเสียชีวิต ผมมั่นใจว่าจะต้องเป็นเธอแน่ๆ
เอ๊ะ ใครครับ หมายถึงใคร เธออยู่ที่ไหนครับบอกมา ผมจะได้ไปลากตัวมาเข้าคุกซะบอกมา
ใจเย็นๆกระสุนปืนของคุณทำอะไรเธอไม่ได้หรอก มาตั้งใจฟังผมให้ดีดีกว่า เมื่อสัก40 ปีก่อนเนี่ยมีผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งเธอแต่งงานและย้ายมาอยู่บ้านสามี สามีของเธอเมาและชอบทุบตีเธอเสมอ ต่อมาเธอแอบเป็นชู้กับชายคนหนึ่ง จากนั้นไม่นานเธอก็หนีออกจากบ้านไปกับชายชู้ แต่ไอ้หมอนั่นมันหลอกลวงเธอหอบเอาเงินกับเครื่องเพชรของเธอหนีไป เธอหมดตัวหมดสิ้นทุกอย่างซมซานกลับมาบ้านสามี และพบว่าสามีของเธอได้ฆ่าลูกสาวของเธอเสียชีวิตไปแล้ว เธอเศร้าและเสียใจมาก เธอรู้สึกผิดจึงฆ่าตัวตายตาม วิญญาณเธอไม่ได้สูญหายไปไหน วิญญาณของเธอจะกลับมาในคืนวันเพ็ญทุกๆ10 ปีมาเพื่อตามหาลูกสาวของเธอถ้าเธอเจอเด็กหญิงวัยเดียวกับลูกสาวของเธอแล้วก็เธอก็จะพาเด็กกลับไปอาณาจักรของเธอด้วย
อาณาจักรของเธอเหรอ คุณดักกลูครับ แล้วเธอได้ฆ่าเด็กหรือเปล่า
ฆ่าสิ
ทำไม ต้องฆ่าเด็กด้วยล่ะ
เธอจะฆ่า4 วันหลังจากพระจันทร์เต็มดวง
ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้สิ
เราจะต้องหยุดเธอให้ได้ก่อนที่เธอจะฆ่าชินกี
รากู รากู ชินกี้ จ่าครับชินกี้เรียกหาผมแล้วเราไปช่วยเธอเถอะ ฉันอยากจะไปหารากู ปล่อยฉันไปเถอะฉันอยากจะไปหารากู ปล่อยฉันไปเถอะฉันอยากไปหารากู ปล่อยฉันไปเถอะ ตรงนี้แหละ จ่าครับสุสานอยู่ตรงนี้แหละครับ
แน่ใจนะ
ใช่กระท่อมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะใช่กระท่อมนี้แหละผมได้ยินเสียงรถไฟวิ่งอยู่ใกล้ๆด้วย ชินกี้ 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 จ่าครับ ตรงนี้แหละครับ ชินกี้นอนอยู่ตรงนี้จริงๆครับผมเชื่อว่าชินกี้ต้องอยู่ที่นี่แน่นอน
แล้ว ชินกีหายไปไหน หรือว่าผู้หญิงคนนั้นฆ่าชินกีไปแล้ว
ไม่จริง ชินกียังมีชีวิตอยู่เธอยังไม่ตายเธอจะต้องไม่ตาย ผมรู้ว่าเธอยังไม่ตายครับจ่า
ถ้ายังไม่ตายแล้วเธอหายไปไหนอะฮะ เราหาจนทั่วแล้วนะ
รู้แล้วว่าเธอจะไปที่ไหนนะเนี่ย สะพานไง เธออาจจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายก็ได้ สะพานนั้นน่ะทุกๆ10 ปีจะมีผู้หญิงมาฆ่าตัวตายที่นั่น
นี่
รากู รา
รากู
ชินกี้
รากูรอด้วย
ปล่อยฉัน ปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันนะฉันจะไปหารากู ปล่อยฉันเถอะปล่อยฉันปล่อยฉันฉันจะไปหารากู ปล่อยฉันนะปล่อยฉันเถอะ หยุดนะ รากูช่วยฉันด้วย
ฮะ
รากู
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 ลุกขึ้นลุกขึ้น
เป็นไงบ้างอะ นี่รากู
คุณป้าครับอย่าทำแบบนี้เลย ปล่อยน้องสาวผมไปเถอะครับในโลกนี้ผมมีแค่น้องสาวคนเดียวผมเป็นเด็กกำพร้าไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่ขอให้ผมได้ใช้ชีวิตอยู่กับน้องสาวผมเถอะครับชีวิตของผมคงจะเหงาแย่เลยถ้าไม่มีน้องสาว กรุณาปล่อยน้องสาวผมเถอะอย่าพรากเธอไปจากผมเลย
คุณเองก็เคยสูญเสียลูกสาวแล้วตอนนี้จะมาพรากน้องสาวไปจากเขาได้ยังไง
ปล่อยฉันไปเถอะ ได้โปรดเถอะครับ คุณแม่คะ คุณแม่ปล่อยหนูไปเถอะหนูอยากจะอยู่กับรากูพี่ชายหนู หนูอยากจะเรียนหนังสือ หนูอยากจะมีชีวิตที่ดีต่อไปหนูจะล้างหน้าให้สะอาดหนูจะแปรงฟันทุกวันหนูไม่มีใครอีกแล้วนอกจากรากูพี่ชายหนู รากูคิดถึงหนูมากค่ะ
วินูซันเดย์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเหนือธรรมชาติกล่าวว่า บางครั้งเมื่อคุณพูดถึงใครสักคน คนที่คอยเรียกหาคุณทุกวัน คุณอาจจะฝันถึงเขา หากเขากำลังเจอกับภัยอันตราย คุณรู้สึกว่าคุณมีจิตผูกพันกับคนคนนั้นจนแยกจากกันไม่ได้ เราเรียกมันว่าการส่งกระแสจิตถึงกัน ราโกกับชินกีก็มีความผูกพันเช่นเดียวกัน การเชื่อมต่อดังกล่าวสามารถช่วยชีวิตชินกีไว้ได้ แต่ถ้าจะถามว่าทำไมผีตนนั้นถึงอยากจะฆ่าเด็กบริสุทธิ์อย่างชินกี ถ้าคนตายด้วยความปรารถนาที่ไม่ได้ผล จิตวิญญาณของเขาไม่ได้พักผ่อนอย่างสงบก็เช่นเดียวกันกับผีตนนี้ เมื่อเธอสูญเสียลูกสาวไป วิญญาณของผู้เป็นแม่ก็กลายเป็นคนเหงา แต่เมื่อชินกีได้เรียกผีตนนั้นว่าคุณแม่ เธอรู้สึกอบอุ่นเหมือนลูกเรียกหาแม่ ดังนั้นเธอจึงปล่อยชีวิตของชินกี มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอก เคยมีคนกล่าวไว้ว่าในบางครั้ง ความเป็นจริงก็แปลกกว่านวนิยายเสียอีก